เปิดไฟเลี้ยวขวาครับน้องสมาร์ท อ้าวโอเคนะสลับมองข้างหน้าด้วยมองขวาด้วยหลังมอเตอร์ไซค์ได้ไหมน่าจะได้เนาะโอเคเข้าเลยครับเร่งให้กูนิดนึง ตามมองข้างหน้าเลย ระวังรถข้างหน้าตัดเข้าโอเค อ่าปิดไฟเลี้ยวก่อน อ่าเร่งเพิ่มนิดนึงได้ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดขวาเข้าอีกนะเพื่อจะ ไปกลับตรงสะพานยูเทิร์นไกลๆนู่นนะมีป้ายไกลๆอ่ะสะพานกลับรถเห็นไหม
ครับ
อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาเตรียมเปิดเลยนะครับ อ่าแล้วก็สลับมองขวา สลับมองข้างหน้าหลังคันไหนดี หลังคันนี้เนาะโอเคเข้าเลยครับเร่งคันเร่งเลยโอเคครับชิดขวาเลยนะครับสลับมองข้างหน้าเลยชิดขวาไปสุดเลยนะเราจะกลับรถไปฝั่งโน้น อ่าไฟเลี้ยวไม่ใช้ปิดไป ก็เดี๋ยวเราตกไปสักพักหนึ่งนะครับจะเป็นจุดร่วมนะครับ ระหว่างรถเห็นไหมที่เห็นทางขวามือไหมที่เขารอต่อแถวนั้นนะเขาก็จะมานะครับระวังรถกระบะคันนี้ เขาก็จะตัดออกมานะครับ ร่วมกับตรงถนนที่เรากำลังขับอยู่นะต้องระวังนะครับ โอเคเร่งเพิ่มนิดนึง ก็สลับกันนะครับเราไป คันหนึ่งฝั่งนู้นก็ไปคันหนึ่งสลับกันนะแบ่งๆกันไปนะดูจังหวะนะครับโอเค เห็นไหมที่พื้นจะมีลูกศรกลับรถ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาครับน้องสมาร์ท เวลาเราขึ้นสะพานยูเทิร์นข้างหน้านะให้ตัวรถเราชิดทางด้านขวานะ เพราะชิดทางด้านขวาเนี่ยเราจะกลับรถฝั่งนู้นแต่ถ้าชิดซ้ายเนี่ยจะเข้าไปในทาง ห้างเมกะบางนาได้เลย โอเคไฟเลี้ยวปิดไปก่อน โอเคนะเราจะสลับกับรถทางด้านขวานะ เราคันเขาคันเราคันหนึ่งเขาคันหนึ่งนะแบ่งๆกันไป เราต้องดูจังหวะนะ นะครับเขาแทรกขึ้นมาก็ต้องยอมให้เขาขึ้นมานะครับแบ่งกันไปเนาะเพราะบางทีเราอาจจะช้าไปนิดนึงคนที่เร็วกว่าเขาตัดขึ้นมาเลยก็ให้เขาปาดโอเคเร่งเพิ่มนิดนึงครับน้องสมาร์ท เร่งเพิ่มอีกนิดนึง เร่งเพิ่มอีกนิดนึง กลับมาเกียร์สองอยู่ใช้เกียร์สองขึ้นได้ ชิด ด้านขวาอย่างนี้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องกลับไปฝั่งนู้นนะ ผ่อนคันเร่งก่อน โอเคครับอ่าเป็นระยะดีนะโอเคเหยียบคลัตช์ก่อนครับ แต่เบรกโอเคถ้าเขาไม่หยุดเราปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์นิดๆอ่าปล่อยคลัตช์นิดนึงถูกต้องถ้าเขาไม่หยุดเราก็ไม่หยุด เลี้ยงรถไปได้เลยโอเคเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกมา อ่า อ่าค่อยๆปล่อยคลัตช์มานะครับปล่อยละครั้งนะปล่อยคลัตช์อ่าปล่อยละครั้งไว้ดีดีครับโอเคเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกมา ถ้าไปที่ลาดชันอันนี้ถือว่าไปที่ลาดชันใช่ไหมเดี๋ยวครูให้กลับไปเป็นเกียร์หนึ่งดีกว่าโอเคเหยียบคลัตช์สุดนะครับกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งนะ ที่ลาดชันต้องใช้กำลังเยอะๆนะหลักการเดียวกับสะพานเลยคืออะไรปล่อยอะไรก่อนปล่อยคลัตช์ให้รถสั่น พอสั่นแล้วเท้าซ้ายค้างไว้ดีครับยกเบรกขึ้นมาดีมากเลย อ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกหยุดไหม เบรกแรงไปหน่อย <laughs> ไม่ค่อยนิ่ง เดี๋ยวเราไปต่อ อ่ะ ให้เขาขยับก่อนนะ เห็นไหมดูดิฝั่งนี้มั้ยติดยาวเลยป่ะนี่ไงที่ครูบอกเห็นป่ะ เนี่ยทางขวามือนี่ก็เมกะบางนานะ นะถ้าถ้าถ้ารถที่ไปทางด้านซ้ายนี่ก็คือเข้าอะไร เข้าห้าง เข้าเมกะบางนาโอเคปล่อยคลัตช์ให้สั่น พอสั่นแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่ง เท้าขวายกปึ๊บโอเค จะง่ายหน่อยนะเพราะตรงนี้ไม่ค่อยลาดชันเท่าไหร่ งั้นที่ลาดชันเราจะปล่อยเบรกก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ที่ลาดชันต้องปล่อยอะไรก่อน
ปล่อยคลัตช์ก่อน
ให้รถสั่นมีกำลังก่อนแล้วหยุดเท้าซ้ายนิ่งนะแล้วก็เท้าขวายกปุ๊บก็จะขึ้นเลยถ้าไม่ได้ลาดชันมากก็จะขึ้นง่าย เดี๋ยวเราปล่อยอะไรก่อน
ปล่อยคลัตช์
ปล่อยคลัตช์ให้รถสั่น โอเคเท้าซ้ายหยุดนะสวยเลยนะไม่สั่นมากนะสั่นกำลังดีเลยนะ
ครับ
อ่าพอสั่นปุ๊บข้างหน้าขยับปุ๊บเรายกเบรกปุ๊บรถขึ้นเลย โอเคยกเบรกปุ๊บขึ้นเลยสวยงามใช้เกียร์หนึ่งไปก่อนเนาะโอเคเร่งเพิ่มให้ครูนิดนึงครับน้องสมาร์ท เร่งเพิ่มนิดนึง อ่าโอเคต่อเนื่องไปก่อนนะแต่ยังคงใช้เกียร์หนึ่งไปก่อน เดี๋ยวทางทางลงตรงๆอ่ะเราค่อยเปลี่ยนเกียร์สองเพราะตรงเนี้ยครูยังไม่ให้เปลี่ยนเกียร์สองเพราะมันเป็นทางโค้งอยู่ โอเคใช้เกียร์หนึ่งไปก่อนนะ ช้าๆโอเคนะครับโอเคหักเยอะไปขายเร่งเพิ่มนิดนึง โอเค นั่นแหละเดี๋ยวพอตรงปุ๊บเราใช้เกียร์สองได้ อ่าโอเคหาเร่งเพิ่มอีกนิดนึง เร่งเพิ่มอีกนิดนึงโอเคเปลี่ยนเกียร์สองตรงนี้เลยเหยียบคลัตช์ยกคันเร่งเอาเลยว่างซ้ายลงโอเคปล่อยคลัตช์แล้วไปต่อแล้วก็ให้ชิดขวาไว้นะ อ่าไปต่อครับ ให้ชิดทางด้านขวานี้ไว้ เดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปเส้นทางหลักข้างในนะ แต่พอเราลงไปปุ๊บก็ยังอยู่ในส่วนของเส้นทางคู่ขนาน นะครับเดี๋ยวพอลงไปสักพักหนึ่งจะมีทางตัดเราจะไปขับในเส้นทางหลัก ครับประคัดที่เหลือครับดีครับส่งคันเร่งคุณนิดนึงครับน้องสมาร์ทส่งนิดนึงคันเร่งหน่อย อ่าถ้าเราห่างไว้ แบบนี้นะระวังรถด้านซ้ายจะตัดเข้ามาด้วยนะ อ่าเขาตัดมาแล้วผ่อนคันเร่งก่อนถ้าผ่อนแล้วยังเร็วอยู่แต่เบรกช่วยนิดนึงแต่ถ้าต้องแตะเบรกหรือเหยียบเบรกเยอะ ต้องเหยียบคลัตช์กันไว้ไม่งั้นรถสั่นกระตุกกลับระวังรถคันใหญ่จะตัดเข้ามาด้วยนะ เราเปิดไฟเลี้ยวขวาเนาะเดี๋ยวเราจะต้อง ออกไปทางด้านขวามือคือสู่เส้นทางหลักมันจะมีป้ายบอกเห็นปะ อ่าโอเค อ่าได้เพิ่มนิดนึงได้ เห็นทางออกยังพอน้องสมาร์ทขับออกไปนะให้ชิดทางซ้ายก่อนนะทางซ้ายคือจุดพักอ่ะเร่งเพิ่มให้ครูนิดนึงก่อน เร่งเพิ่ม โอเคปิดไฟเลี้ยวก่อน โอเคเร่งเพิ่มไปนี่คือออกไปแล้วอยู่ทางซ้ายก่อนนี่คือจุดพักนะเร่งเพิ่มนิดนึงจะได้เข้าเกียร์สามก่อนโอเคเกียร์สามก่อนได้ตอนนี้เอาเลยเหยียบคลัตช์ยกคันเร่ง วางก่อนขึ้นตรงๆโอเคอ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวา ปล่อยคลัตช์แล้วเร่งเพิ่มไปเลย มองกระจกขวาก่อนเห็นไหมเขาให้เราใช่ไหมโอเคให้เรานะให้เราออกไปทางขวาหนึ่งเลนนี้ก่อนโอเคปิดไฟเลี้ยว โอเคเร่งเพิ่มอีกจะให้เข้าเกียร์สี่ ให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์รอบๆวูดโอเคเหยียบคลัตช์แล้วยกคันเร่งไม่ต้องรีบเปลี่ยนเกียร์นะครับวางก่อนแล้วขึ้นแล้วลงตรงๆโอเค อ่าปล่อยคลัตช์แล้วก็เร่งให้ครูนิดนึงครับนั่นแหละครับอยู่เลนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวครูจะให้ออกไปขวาอีกเลนหนึ่งพอนะโอเคตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาก่อน โอเคมองกระจกขวาว่างไหม
ว่างครับ
ว่างนะค่อยๆขยับพวงมาลัยนะยิ่งรถเร็วเท่าไหร่พวงมาลัยจะเบามากนะครับค่อยๆปรับพวงมาลัยนะครับโอเคเข้าแล้วปิดไฟ โอเคครับอยู่เลนนี้พอนะนี่ก็คือเลนที่สองแล้วของถนนบางนาตราดนะครับ ฝั่งขาเข้านะครับอยู่ประมาณกิโลเมตรที่เจ็ดนะตรงนี้จะมีสี่เลนนะครับครูให้อยู่เลนที่สองนะ ใครเร็วกว่าเราก็ให้ไปเลนสามเลนสี่ได้เลนซ้ายสุดไม่ค่อยอยากให้อยู่เลนซ้ายสุดเพราะว่าเลนซ้ายสุดจะมีรถด้านในอ่ะก็คือจากเส้นทางคู่ขนานออกมาหาเรา นะครับแล้วก็จะเป็นเส้นที่ต้องตัดออกไปด้วยนะก็เลยให้อยู่เลนที่สองดีกว่านะโอเคเลขต่อไปนะครับตอนนี้ใช้เกียร์อะไรอยู่
เจ็ดสี่
อ่าเร่งเพิ่มไปเกียร์สี่ไปก่อน เร่งต่อเพิ่มเลยเร่งต่อเพิ่มครับเร่งเพิ่มไปข้างหลังมาแล้ว อ่าถ้าเราเปลี่ยนเกียร์เราช้าเกินไปจากเดิมข้างหลังเขาอยู่ไกลนะเขาก็จะมาใกล้เลย นะครับพอเปลี่ยนเกียร์เสร็จไม่มีอะไรต้องเร่งเลย นะครับไม่งั้นอันตรายจาก ท้ายรถเราเนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาอาจจะมาใกล้เราเกินไป ได้เพิ่มนิดนึงได้ น้องสมาร์ทวันนี้ก็เรียนกับครูตอนห้าโมงเย็นใช่ไหมก็ตอนนั้นยังไม่มืดใช่ไหมแล้วมาจบวันนี้ตอนกลางคืนด้วยก็ จะได้เรียนรู้วิธีการขับรถตอนกลางคืนนะวิธีการเปิดไฟหน้ารถเมื่อกี้เนี่ยครับเปิดไฟครั้งแรกก็เป็นไฟหรี่ก่อนอันนึงก็เป็นไฟดวงใหญ่ นะครับจะได้เรียนรู้วิธีการขับรถตอนกลางคืนนะเดี๋ยวครูจะให้น้องสมาร์ทเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อน แล้วก็มองกระจกซ้ายมีใครไหม
ไม่มี
โอเคนะค่อยๆปรับพวงมาลัยมาทางด้านซ้ายค่อยๆนะอย่าปรับเร็วนะครับเพราะยิ่งรถเร็วเท่าไหร่พวงมาลัยจะเบามากเลยอ่ะปิดไฟเลี้ยวครับเนื่องจากทำไมทำไมรถเร็วแล้วพวงมาลัยจะเบาเนื่องจากว่ายิ่งรถเร็วเท่าไหร่แรงเสียดสีของยางรถยนต์กับถนนจะน้อยลง เมื่อจะขยับพวงมาลัยต้องนิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่งั้นรถจะเสียการทรงตัวได้ง่ายนะ แต่ถ้ารถเราไหลช้าๆช้ามากๆแรงเสียดสีหรือแรงเสียดทานระหว่างล้อกับ ถนนก็มีมากนั้นพวงมาลัยก็จะหนัก นะครับ จะไม่เหมือนกันเนาะนั้นบางคนบอกขับรถต่างจังหวัดเนี่ยเวลาหักพวงมาลัยต้องระวังถ้าหักกระทันหันรถจะหมุนพลิกคว่ำได้ นะครับ ตอนนี้เป็นเกียร์สี่อยู่ใช่ไหมรักษาเลนนี้ไว้โอเคเร่งต่อไปเรื่อยๆรักษาเลนนี้ไว้ เร่งเพิ่มอีกนิดนึงครับเร่งเพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวก่อนที่จะขับขึ้นครูจะให้ขับขึ้นสะพาน ข้ามทางแยกนะไม่ไม่ตรงไปสี่แยกบางนานะโอเคเร่งเพิ่มนิดนึง แต่ก่อนจะขึ้นสะพานข้ามทางแยกต้องรถเป็นเกียร์สาม เกียร์สี่ไม่ได้เพราะเกียร์สี่เนี่ย การขึ้นที่ลาดชันเนี่ยรถจะไม่ค่อยมีกำลังให้ใช้เกียร์ต่ำลงมาเกียร์ห้าไม่ได้เกียร์สี่ไม่ได้ก็เป็นเกียร์สามกำลังดี นะครับแต่ถ้าเกียร์สองจะช้าเกินไปเร่งเพิ่มนิดนึงก่อนตอนนี้เร่งเพิ่มนิดนึงก่อน เห็นนะนี่เห็นสบายยังโอเคเดี๋ยวให้รถตรงๆนิดนึงก่อนนะค่อยเปลี่ยนไปเกียร์สาม โอเคอ่ะตอนนี้นะเหยียบคลัตช์ให้สุดอ่าแล้วยกคันเร่งจากเกียร์สี่พักเกียร์ว่างก่อนแล้วขึ้นตรงๆโอเคโอเคปล่อยคลัตช์แล้วเร่งต่อได้เลยใช้เกียร์สามได้เลย เร่งเพิ่มได้เลยครับเร่งเพิ่มต่อเนื่องให้ต่อเนื่องโอเค รักษาเลนซ้ายเราไว้ แล้วก็ค่อยๆหมุนตามโค้งนะโอเคผ่อนคันเร่งนิดนึงก่อน ยกคันเร่งขึ้นมาแล้วค่อยปรับตามโค้งค่อยๆปรับ โอเคอ่าไปครับเร่งต่อนิดนึงได้จับโค้งได้เร่งนิดนึงโอเคดีมากครับอ่าค่อยๆคืนซ้ายมา โอเคเร่งต่อครับเร่งต่ออ่าแล้วก็ปรับซ้ายนิดนึงทีละทีละนิดเร่งต่อเนื่องไปเร่งต่อเนื่องไป อ่าโอเครถเริ่มตรงแล้วค่อยๆปรับคืนดีมากโอเคเร่งต่อเลยครับทางตรงแล้วเร่งเพิ่มได้ อ่าข้างหน้าจะไปทางโค้งขวานะค่อยๆปรับทีละนิดทีละนิดนะ อ่าโอเค เราอยู่เลนซ้ายไว้นะครับใครเร็วกว่าเราเขาจะได้ไปขวานะ ทางลงข้างหน้าทางโค้งขวาข้างหน้าอันตรายนะต้องระวังนะครับมีการชน ขอบ กำแพงกันบ่อยนะ บางทีชนหนักเห็นไหมไอ้แผงพลาสติกสีฟ้าๆใสๆเนี่ยหลุดไปเลยเห็นไหมน่ะ อ่าต้องระวังด้วยโอเคอ่าไปต่ออ่า อ่าปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกมาอ่าเร่งเพิ่มนิดนึงได้ละจับโค้งได้เราเร่งเพิ่มนิดนึงได้ละโอเค อ่าเร่งไปเรื่อยๆเร่งไปเรื่อยๆอ่าเร่งเพิ่มไปนิดนึงได้ไม่เป็นไรนะครับเพิ่มนิดนึงได้ไม่เป็นไร ใช้เกียร์สามเกียร์นี้ไปก่อน โอเคอ่าตรงนี้ต้องช้าลงนิดนึงแล้วอาจจะต้องกลับไปเป็นเกียร์สองนะเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้ อ่าปิดกลับไปเป็นเกียร์สองตรงนี้ก่อนเลยจากเกียร์สามพักเกียร์ว่างก่อนดันซ้ายสุดนั้นลงโอเคอย่าพยายามมองที่หัวเกียร์ สายตาหลักๆมองข้างหน้าใช้ หางตาเหล่มองได้แต่อย่าพยายามก้มมามองไม่งั้นเดี๋ยวข้างหน้าเบรกอันตรายนะโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาครับน้องสมาร์ท โอเคไปครับไปครับมองขวาด้วยนะอ่าไปครับค่อยๆตัดออกไป มองรถคันสีขาวด้วยนะเดี๋ยวครูช่วยมองให้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรถคันขาวมา โอเคค่อยๆตัดไปทีละเลนนะเดี๋ยวเราจะออกไปอยู่เลนกลางนะครับ ได้ไหมระวังรถคันสีขาวดีเดี๋ยวรถคันสีขาวคนนี้มาระวังโอเคไปต่อ โอเคอยู่เลนกลางไว้เลยนะดีมากโอเคอยู่เลนนี้เลยนะ อ่ะปิดไฟเลี้ยวปิดไฟเลี้ยวแล้วใช่ไหมโอเคครับ อ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับ อ่าสัญญาณไฟแดงนะหยุดให้คนข้ามถนนกลับไปเป็นเกียร์อะไรก่อน ว่างก่อน ซ้ายสุด โล่งโอเคดูก่อนยังแดงอยู่อย่าเพิ่งไป หกห้าสี่ รอก่อนแป๊บนึง ให้เขียวก่อนอ่าเขียวแล้วปล่อยครับโอเคถูกต้องตามกฎจราจรเป๊ะ <laughs> อ่าเร่งเพิ่มนิดนึง อ่าระวังคนด้วยนะระวังมอเตอร์ไซค์ระวังรถด้วยตรงนี้ตลาด ครับตรงนี้คือตลาดมหาสินทางขวามือเนี่ยตลาดมหาสิน โอเคเร่งเพิ่มนิดนึงได้ ระวังรถทางขวาด้วย อ่าดูให้เขาออกมาก่อนดีกว่า เอาละเร่งเพิ่มทีละนิดทีละนิด อ่าโอเคช้าลงนิดนึงเขารอเลี้ยวอยู่ อ่าไปครับปล่อยคลัตช์ละค้างไว้ดีไปคลัตช์ที่เหลือ กดคันเร่งได้เลย ให้อยู่เลนขวาไว้เลนซ้ายจะมีรถออกจากซอย อ่าเกียร์สามได้ เอาเลย เปลี่ยนเหยียบคลัตช์ผ่อนคันเร่งว่างขึ้นตึ๊บ ระวังรถทางซ้ายจะออกด้วย เอาคนข้ามถนนนะ ให้คนข้ามไปก่อนครูเปิดฉุกเฉินให้โอเคปล่อยเบรก ไปคลัตช์ ไปเลยเมื่อกี้ครูเปิดฉุกเฉินเพื่อให้ข้างหลังเขาระวังเราด้วยนะว่าเราจะให้คนข้ามระวังมอเตอร์ไซค์นั่นนี่ ต่อท้ายมอเตอร์ไซค์ โอเคไปต่อเลยครับไปเกียร์ประคองเกียร์สามได้ไม่เป็นไรประคองเกียร์สามไป ตอนนี้เรามาเกียร์สามอยู่ใช่ไหม โอเคเร่งเพิ่มนิดนึงก่อนยังพอเกียร์สามอยู่ได้แต่ว่ามีรถจอดอยู่ทางด้านซ้ายครูว่ารถเกียร์สองดีกว่าหาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก อ่าว่างซ้ายลงโอเค เพราะว่าจุดนี้อันตรายไงเพราะว่ามีรถจอดอยู่ถนนก็ต้องแคบลงถูกไหมเมื่อถนนแคบลงเราก็ต้องไประวัดระมัดระวังใช่ไหมก็ต้องไปเกียร์สองดีกว่า จอดมอเตอร์ไซค์ข้างซ้ายด้วย อ่าตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวขวาครับอ่าเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาขึ้นไปที่โลตัสนะ อ่าไปครับอ่าทางขึ้นเราอยู่ตรงนู้น อ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก่อนหาจังหวะนะครับ หลังคันไหนดีน่าจะหลังคันขาวนี่แหละแท็กซี่เขาอยู่ไกลหน่อยนึงใช่ไหม โอเคโอเคหมุนขวาหมุนปล่อยคลัตช์เบาๆมีรถมอเตอร์ไซค์กำลังจะขับลงมาระวังด้วย เอามองไปข้างหน้า เอาขึ้นครับ อ่าเดี๋ยวครูจะให้ไปจอดข้างหน้านู้นนะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่จอดนะครับขอไปจอดข้างหน้านะครับ เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรกนะครับจอดต่อท้ายเขานะโอเคหยุดเอาละเข้าเกียร์ว่าง แล้วดึงเบรกมือโอเคปล่อยคลัตช์มาปล่อยเบรกมาโอเคครับก็ เป็นไงได้ออกถนนใหญ่วันนี้ดีใจไหม ได้ดีเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะรถไม่ดับเลยนะวันนี้นะแต่ตื่นเต้นไหมตอนแรก
ตื่นเต้น
ตอนหลังก็ดีขึ้นเนาะทุกคนจะตื่นเต้นหมดนะครับตอนหลังก็จะดีขึ้นนะโอเควันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับน้องสมาร์ทนะจบจากครูแล้วก็ไปฝึกต่อนะ จุดไหนอันตรายก็ช้าไว้นะครับจะได้เก่งๆคล่องๆนะโอเคครับสวัสดีครับ